ครับสวัสดีทุกคนที่ชอบดูช่องผมด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่สายฟรีสายพาร์ททุกท่านเลยนะครับผมนะแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะอ่ะโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงแบ็กซ้ายยอดฮิตกับนักเตะคนนี้นั่นเองนะครับผม THEO HERNANDEZ นั่นเองนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวจะมาพูดถึงนักเตะคนนี้ในเรื่องอะไรบ้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะก่อนอื่นนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมไปติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยนะฮะ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายราคาถูกและคุ้มที่สุดแล้วล่ะก็ ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 30%ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จ add เพื่อนได้เลย แพ็คใหญ่จาก 1,850 ลดเหลือ 1,250 เท่านั้นปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติม ร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้อง ก็อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะฝากบอกว่ามาจากช่องทวีวุฒิชาแนลด้วยก็แล้วกันนะครับ
อ่ะมาครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนักเตะคนนี้กันนะครับผมกับนักเตะสัญชาติฝรั่งเศสคนนี้นั่นเองนะครับผมนะ THEO HERNANDEZ นั่นเองนะฮะก็มีในโอ้โหหลายปีแล้วก็เป็นแบ็กซ้ายที่มีทุกๆการ์ดทุกๆภาคทุกคือจะพูดว่าอะไรอ่ะทุกๆกิจกรรมเลยก็ว่าได้นะครับผมนะกับนักเตะคนนี้นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะก็ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ยอดฮิตอีกหนึ่งคนเลยนะครับผมสำหรับ THEO นั่นเองนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาตัดในเรื่องของความคุ้มค่าแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำด้วยนั่นเองนะครับผมคิดว่านะการทำทีมเนี่ยหลายๆทีมเนี่ยต้องเลือกใช้นะเป็นค่อนข้างที่จะมีคนเลือกใช้เยอะนะครับผมสำหรับ THEO นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาคหลักก็ดีนะครับผมโมบายก็ดีนะหรือว่าเป็นภาคออนไลน์ก็ดีนะก็เป็นแบ็กซ้ายยอดฮิตอีกหนึ่งคนเลยนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะออกการ์ดไหนมานะครับผมแล้วก็ค่าพลังเนี่ยมันก็เก่งอ่ะมันก็ถือว่าแบบในระดับเดียวกันเนี่ยนะก็เก่งอ่ะก็เก่งเลยอ่ะนะครับผมนะแต่ว่าวันนี้ฮะก็เผื่อว่านะครับผมผู้เล่นใหม่หรือว่าหลายๆคนนะครับที่อาจจะยังไม่ได้เคยจับ THEO เลยหรือว่ายังไม่ได้แบบว่าเปิดใจลองใช้ THEO อะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะหรือว่าใครที่คิดว่าอยากจะลองใช้ THEO ดูแล้วกันเนาะนะครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่สามารถจับต้องได้นะครับผมแล้วก็ค่าพลังเนี่ยไม่ได้แย่เลยด้วยนั่นเองนะครับผมค่าพลังเนี่ยก็ดีนะดีดีดีนะครับผมไม่ว่าจะค่าพลังข้างในหรือว่ารูปร่างสัดส่วนอะไรของเขาเนี่ยนะครับผมนะก็เป็นแบ็กซ้ายที่ดีอีกคนหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าจะเสียอยู่แค่เรื่องของ work rate เท่านั้นเองนะครับก็จะเป็นเอาเป็นว่าไม่ใช่ข้อเสียละกันเพราะว่าเขาเป็นแบ็กสไตล์เล่นแบบบุกแล้วกันเนาะนะครับผมนะก็ไม่ใช่แบบว่าเป็นแบ็กสไตล์เกมรับจ๋าอะไรขนาดนั้นเนี่ยนะครับผมนะอ่ะสำหรับ THEO ในปี TS เนี่ยนะครับก็ เนี่ยแหละผู้เล่นใหม่นะครับผมนะหรือว่า น้องๆนะครับผมนะที่เพิ่งสร้าง ID ใหม่นะก็สามารถจับไปใช้กันได้เลยนะครับผมกับค่าพลังเนี่ยก็ยังถือว่าโอเคใช้ได้อยู่นะครับผมใช้ไปก่อนเนาะราคาไม่แพงด้วยนั่นเองนะครับผมโดดขึ้นมาเอาเป็น theo 102ไปเลยเนี่ยผมก็มองว่าก็ดีนะก็ดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับค่าพลังด้านในของ theo ร่าง102เนี่ยมันดีขึ้นด้วยนะครับผมเนาะมันดีขึ้นด้วยแล้วก็แถมยังจะมีมงกุฎด้วยนะนี่ฮะจะมีมงกุฎตรงนานาชาติตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งมงกุฎตรงนี้เนี่ยก็จะง่ายต่อการลิงก์นั่นเองนะครับผมนะ นะครับผมซึ่งการลิงก์เนี่ยนะครับก็พลิกดูที่หลังการ์ดได้นะครับผมไอ้ตรงรูปถ้วยเคมีนะครับผมก็มันจะช่วยในการลิงก์ง่ายนั่นเองนะครับผมแล้วก็นักเตะที่มันไม่มีเนี่ยนะครับผมอย่างเช่นเนี่ย theo ร่างเนี่ยนะครับก็จะลิงก์ได้เฉพาะแค่ในลีกตัวเองแล้วก็ในทีมของตัวเองแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็ประเทศของตัวเองเท่านั้นเองนะฮะประมาณนั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีมงกุฎแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยได้มากขึ้นนะครับผมนะช่วยให้ค่าลิงก์มันจ่ายได้มากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูแบบว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ theo แบบจริงจังแล้วเนี่ยนะครับผมเราเอา theo ประมาณไหนดีแล้วก็ theo ร่างไหนเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเนาะคุ้มราคาแล้วก็แบบใช้งานได้เลยนะครับผมแล้วก็น่าจะมีไม่เยอะนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราน่าจะเปรียบเทียบกันสักประมาณ4 theo นี้แล้วกันนะครับผมก็จะมี theo ร่าง107 108แล้วก็108บอลโลกนี้นะครับผมแล้วก็เป็น theo ร่าง UTY นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปรียบเทียบค่าพลังของ theo 4 คนนี้กันเลยแล้วกันเนาะเอาแบบว่าสายแบบว่าจริงจังขึ้นมาแล้วเพราะว่าoverall เนี่ยค่อนข้างที่จะถือว่าเอาไปใช้งานจริงได้เลยนะครับผมถ้าหากว่าบวก boost บวก เขาเรียกว่าอะไรเทนเวลอะไรให้อย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะเอา theo ทั้ง4ร่างนี้มาเปรียบเทียบกันละกันนะฮะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยละกันนะครับว่า theo ทั้ง4ร่างนี้เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม เอาละครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าเปรียบเทียบค่าพลังของ theo ทั้ง 4 คนนี้แล้วนั่นเองนะครับผมดูง่ายๆกันแบบนี้เนี่ยนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยก็จะแตกต่างกันในเรื่องของ overall แล้วก็ราคาด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะมีตั้งแต่ราคาถูกไปยันราคาแพงเลยนะครับผมแล้วก็ราคาใกล้เคียงกันนะครับผมอ่ะก็ theo ร่างถูกที่สุดเนี่ยก็จะเป็น 107 นะครับ 2M เนาะก็มองว่าก็โอเคนะก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังโดยรวมกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาแยกกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมมาครับผมเดี๋ยวเราจะมาดู theo ทั้ง 4 ร่างนี้กันครับผมนะว่ามีความแตกต่างอะไรกันยังไงตรงไหนบ้างแล้วกันก่อนนะครับผมอ่ะมาดูกันครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมที่แตกต่างกันเนาะก็เป็นเรื่องของราคาแล้วก็ overall นะครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ skill boost นั่นเองนะครับผมนะ skill boost เนี่ยนะครับก็จะมีทางด้านของทั้ง 4 คนนี้เนี่ยนะครับผมจะมีที่แตกต่างกับคนอื่นเลยก็จะเป็นทางด้านของ theo 108 ในปี UCL นั่นเองนะครับผมเนาะตรง skill boost เนี่ยนะครับจะเป็น reaction นั่นเองนะครับผมนะหรือว่าปฏิกิริยานั่นเองนะครับผมแล้วก็ไอ theo ทั้ง 3 คนนี้นะครับบอลโลกเนาะแล้วก็TOTY แล้วก็ TOTY UTOTY เนี่ยนะครับจะเป็นskill boost ฝีเท้านั่นเองนะครับผมนะก็ในเรื่องของคลับนะครับผมก็ AC มิลานหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมชาติฝรั่งเศสนั่นเองนะครับผมสัญชาติเดียวกันนะสำหรับ skill move เนี่ยนะครับผมนะก็แตกต่างกันด้วยนะครับก็จะเป็น theo ร่าง 107 เนี่ยนะครับจะมี skill move อยู่ที่ 3 ดาวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ theo 3 คนนี้เนี่ยนะครับจะเป็น 4 ดาวทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับทั้งหมดเท้ารูปร่างนะครับผมน้ำหนักส่วนสูงนะครับผม work rate นะครับผมเหมือนกันหมดเลยนะครับผมนะทั้ง theo ทั้ง 4 คนนะครับก็จะแตกต่างกันอยู่แค่ skill boost เท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะแตกต่างกันที่ skill boost แล้วก็ skill move เท่านั้นเองนะครับผมต่อมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังข้างในกันบ้างแล้วกันนะครับโอ้ เห็นค่าพลังจากด้านในแล้วก็นะครับผมไม่น่าแปลกอะไรนะครับผมที่ 110 เนี่ยจะดีที่สุดนั่นเองนะครับผมนะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะฮะก็แตกต่างกันไม่ได้เยอะเท่าไหร่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่นะครับผมสำหรับค่าพลังโดยรวมตรงนี้มาเดี๋ยวมาดูแบบค่าพลังโดยรวมทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไม่พูดถึง หรือว่าไม่ขออนุญาตแปลแล้วกันนะครับผมนะว่าค่าพลังอะไรแต่ละอันเนี่ยมันชื่ออะไรบ้างนะครับผมนะเพราะว่าเพื่อป้องกันตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลบางทีแปลไม่ถูกนั่นเองอ่ะเดี๋ยวให้คนดูเดี๋ยวให้ผู้ชมดูกันเอาเองแล้วกันนะครับผมนะว่าค่าพลังเนี่ยมันแตกต่างกันอะไรยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมก็จะมาพูดสรุปให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะฮะดูจากตรงนี้เนี่ยนะครับผม110ก็ดีกว่าทุก theo เลยนะครับผมแต่ว่าเท่าที่ผมดูนะมันต่างกันแค่1แค่2แค่3เท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้แตกต่างกันเยอะแยะอะไรมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างเก่งสุดหรือว่าร่างรองลงมาอะไรเนี่ยนะครับผมไม่ได้แตกต่างกันมากไม่ได้แตกต่างกันมากครับซึ่งจะแตกต่างกันน้อยมากเลยนั่นเองนะฮะในเมื่อค่าพลังเนี่ยนะครับมันแตกต่างกันน้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของความคุ้มค่ากันเลยเราจะมาตัดเอาความคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เอาเป็นน่าใช้ไปเลยละกันนะครับผมเอาเป็นว่า4คนนี้มีความแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างละกันนะครับผมอ่ะมาครับผมเดี๋ยวเราจะมาแยกแบบนี้กันก่อนเลยนะครับผมสำหรับคนที่งบน้อยนะครับผมงบน้อยเนาะแล้วก็ต้องการแบ็กซ้ายที่ overall ค่าพลังดีๆนะผมก็มองว่านะเอาเป็น theo ล่าง107ก็ได้ครับก็โอเคแล้วนะครับผมซึ่งค่าพลังเนี่ยดีอยู่แล้วรูปร่างดีอยู่แล้วนะครับผมนะค่าพลังก็ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นพี่มากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเนาะเป็นแบ็กซ้าย meta อยู่แล้วนะครับก็เป็นเอาเป็นว่าเหมาะสำหรับกับคนที่งบน้อยหรือว่าคนที่เพิ่งทำทีมสร้างทีมแล้วกันนะครับผมสำหรับ theo 107 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ theo 108 ด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ว่านะ theo 108 เนี่ยจะดีขึ้นมานิดนึงนะครับตรงที่ว่า theo ร่าง 108 เนี่ยนะครับผมค่าพลังดีนะครับผมแล้วก็มี skill move 4 ดาวนะครับผมความดีความคุ้มค่าของเขาเนี่ยนะครับก็คือไม่ว่าจะจัดแผนจัดทีมแบบไหนเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องห่วงเขาเลยนะครับเขาก็ยังคงให้ ค่าเคมีกับเพื่อนๆได้ดี แล้วก็ค่าเคมีของตัวเองได้ดีด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสามารถเข้าได้ทุกแผนเข้าได้ทุกทีมทุกแบบเลยแล้วกันนะครับในการจัดทีมนะก็เป็น theo อีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ง่ายๆนะครับผมใช้ได้ง่ายๆ ไม่ต้องคิดมากนะครับผมสำหรับ theo ร่างนี้นะครับแล้วก็ค่าพลังเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่ายังใช้ได้ใช้ดีอยู่นะครับผมสำหรับแบ็กซ้ายนะต่อมาครับผม theo 108 ร่าง UCL ครับผมนะซึ่ง theo ร่างนี้เนี่ยนะครับผมมองว่าไม่คุ้มนะไม่คุ้มครับเพราะว่าราคาเนี่ยแพงด้วยแต่ถ้าเปิดได้อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นการ์ดที่เท่าที่รู้มานะครับผมไม่ใช่การ์ดที่สามารถได้รับค่าพลัง boost เพิ่มได้ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งการ์ด UCL เนี่ยมันจะมี 2 แบบใช่ไหมมันจะมีแบบว่าสามารถได้ค่าพลัง boost เพิ่มขึ้นอีกในตอนที่ว่า จบ UCL หรือว่าจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันจะสามารถรับ boost ค่าพลังได้เพิ่มถึงแบบ 3 ค่าพลังเลย แต่ว่า theo ร่างนี้เนี่ยนะครับไม่ได้รับด้วยนั่นเองนะแล้วก็ราคาแพงครับผมถ้าเทียบกับ theo ร่างใหญ่ร่าง 110 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยร่าง 110 แถมยังถูกกว่าด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะนะครับซึ่งเอาเป็นว่า theo ร่างเนี้ยถ้าได้มาฟรีก็ถือว่าคุ้มค่าก็ไม่ต้องหาซื้อนะครับผมก็ถือว่าดีไปนะครับผมแต่ถ้าว่าจะซื้อหรือว่าจะเสริมทีมนะผมก็แนะนำเป็น3 theo นี้ครับผมก็เป็น theo ร่าง 107 นะครับ108 นะครับแล้วก็ร่าง 110 ไปเลยนั่นเองนะครับผมถ้าพูดถึงว่า theo สำหรับผมนะร่างไหนที่ผมให้อันดับ1ที่กับความคุ้มค่าคุ้มราคานะผมมองว่าเป็น theo ร่าง 108 ร่างนี้ครับผมร่างบอลโลกอันนี้นั่นเองนะครับผม theo ร่างทองอันนี้นั่นเองนะหนึ่งเลยนะครับราคาถูกนะครับผมแล้วก็สามารถลิงก์ได้ง่ายนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผมแล้วก็อันดับที่2ฮะผมให้เป็น theo ร่าง 110 ครับซึ่งมันเก่งซึ่งค่าพลังมันดีกว่า theo ร่างพวกนี้อยู่แล้วแน่นอนนะครับผมแล้วก็ค่าพลังโดยรวมอะไรเนี่ยมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมในเรื่องของการลิงก์การอะไรเนี่ยนะครับผมก็อีกเรื่องนึงสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ติดใจหรือเรื่องในการลิงก์แบบว่าจะลิงก์ก็ได้หรือว่าไม่ลิงก์ก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมเอาแค่ค่าพลังเอาแค่ overall อย่างเดียวนะครับอ่ะก็เป็น theo 110 ไปเลยละกันนะครับผมคุ้มๆไปเลยนะครับ 10M นะฮะนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าอนาคตเนี่ยจะขึ้นอีกเปล่าอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าหากว่าหมดตลาดหรือว่าอะไรไปแล้วนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในตำแหน่งของ RB LB เนี่ยนะครับยังมีไม่เยอะยังมีไม่เยอะนะครับผมจะมีก็แพงไปเลยหรือว่าจะมีก็ถูกไปแล้วก็ไม่สามารถแล้วก็แบบไม่เก่งนะครับผมนะแต่ว่า theo เนี่ยยังไงมันก็ดีอยู่แล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วก็อันดับที่3นะผมให้เป็น theo ร่าง 107 ครับนะอันดับที่3ครับความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมแล้วก็อันดับที่4เป็น theo ร่าง 108 ร่างนี้นะครับผมแต่ถ้าเปิดได้เนี่ยก็คือดีมากนะครับผมแต่ถ้าจะซื้อเสริมเนี่ยนะครับให้ผมคิดว่านะให้มองไปเป็นนี่ดีกว่า theo ร่าง 110 หรือว่าร่าง 108 107 ก็พอแล้วนะครับผมก็เพียงพอนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการเปรียบเทียบ theo เนาะนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวถ้าหากว่าใครที่ ยังดูค่าพลังของ theo ยังไม่ครบทุกช่องอะไรเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะก็สามารถดูแล้วก็เปรียบเทียบนะครับผมกดหยุดคลิปแล้วก็เปรียบเทียบก็ดูกันเอาได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมทำไว้ให้นะ เอาละครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยนะครับผมผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะฮะอ่ะก็นะครับผมก็เป็นคลิปนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับการแนะนำหรือว่าการที่จะเอา theo เนี่ยนะครับมาเทียบให้เพื่อนๆดูนั่นเองนะครับผมนะในแต่ละอย่างเลยนะครับแล้วก็พูดถึงความคุ้มค่าคุ้มราคาไปแล้วเนาะผมประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประโยชน์หรือไม่ก็นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วกันนะครับผมที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ